Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มนี้มารีวิวนะครับ ชื่อสมการความโชคดีนะครับ เขียนโดยคุณซูซูกิยูนะ ต้องบอกว่าเล่มนี้ติดไปอ่านที่ญี่ปุ่นที่ผมเพิ่งไปมา แล้วก็ชอบมากนะครับ เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ชอบมาก ผมเขียนสรุปข้อคิดไว้ถึง สามสิบเก้า ข้อคิด ซึ่งแน่นอนน่าจะ สอง ตอนนะครับ เพราะว่าตอนเดียวคงคงพูดยาวเกินไปนะครับ ถ้าเกิดจะจะเอาให้จบ สามสิบเก้า หรือว่าถ้าเร่งก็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 ไม่อยากทำนะครับเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ ข้อแรกครับ ความสำเร็จของเราถูกกำหนดด้วยโชคมากกว่าความสามารถ คือหลายคนคิดว่าเออเวลามันเป็นธรรมชาตินะบางทีพอสำเร็จเราคิดว่าเราเก่งเนาะ โชคไม่ค่อยมีผลหรอกฉันเก่งความสามารถฉันทั้งนั้น แต่ในขณะเดียวกันคนที่ประสบความล้มเหลวก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่จริงๆแล้วโชคมีผลเยอะมากนะครับ เช่นเอาง่ายๆนะครับ แค่ประเทศที่เกิดเนี่ยก็ถือว่าส่งผลมากๆแล้วล่ะต่อความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าเราไปเกิดในประเทศที่มันแทบไม่มีโอกาสเลยนะ เกิดมายากจนมากๆเลยเนี่ย มันคือโชคนะ เพราะเรา control ประเทศเกิดไม่ได้ หรือว่าครอบครัวที่เราเกิดไม่ได้เนี่ย โอกาสที่สำเร็จมันก็น้อย พูดแบบนี้จะต้องมีคนคิดว่าไม่จริง คนที่เกิดมาจนมากก็รวยก็มี แต่ถามว่านั่นคือหนึ่งในเท่าไหร่ถูกไหม ส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดมาจนมากอะ โอกาสที่จะรวยเยอะแยะมากมาย มันมันน้อยกว่าคนที่เกิดมารวยอยู่แล้วนะครับ พูดแบบนี้อีกก็แปลว่าอ๋องั้นอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมก็ถือว่าโชคอย่างเดียวไม่ใช่ครับ โชคเนี่ยมัน control ไม่ได้ในมุมนี้นะโชคที่แบบประเทศที่เกิดหรือครอบครัวที่เราเกิดฐานะ ของครอบครัวเราเนี่ยเราเรา control ไม่ได้แต่เรา control ได้ในอีกส่วนหนึ่งผมก็เลยบอกว่า ยอมรับก่อนว่าความสำเร็จเราเนี่ยมันมีโชคมีส่วนและมีส่วนเยอะด้วย มากกว่าความสามารถด้วยแต่ไม่ได้แปลว่าห้ามสามารถห้ามห้ามพัฒนาตัวเองนะครับ มาดูสถิติกันข้อสองครับก็บอกว่าประเทศที่เราเกิดกำหนดรายได้ครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดที่เรามีอยู่ อันนี้โดยประมาณนะครับ สมมุติว่าใครได้เงินเดือน สองหมื่นห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยมาจากประเทศที่เราเกิดนะ หรือเงินเดือนแสนหนึ่งห้าหมื่นเนี่ยมันมาจากประเทศที่เราเกิด เขาก็มีงานวิจัยมานะครับ ข้อสามครับ คนที่มีรูปลักษณ์ภายนอก ที่ดีก็คือหล่อสวยแหละ จะมีรายได้และความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่าคนอื่นในภาพรวม เห็นภาพไหมครับว่านี่คือโชคถูกไหมคุณเกิดมาหล่อคุณเกิดมาสวยนี่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ที่แบบ กำหนดได้อะถ้ากำหนดได้ทุกคนก็อยากหล่ออยากสวยกันหมดอะ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าคนหล่อคนสวยมีโอกาสมากกว่ามีรายได้มากกว่า บางคนบอกไม่จริงคนหล่อบางคนรายได้น้อยกว่าผมอีกผมไม่หล่อรายได้มากกว่าคือผมไม่ได้บอกว่าคนหล่อทุกคนหรือคนสวยทุกคนมีรายได้มากกว่าคนหน้าตาไม่ดีทุกคนไม่ใช่ทุกคนแต่เราพูดถึงค่าเฉลี่ย ภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ยมีโอกาสถามว่าทำไมเอาคุณลองดูดารายกตัวอย่าง คุณไม่หล่อไม่สวยคุณเป็นดาราได้ปะ ก็คงมีบ้างเนาะแต่มันไม่ได้ค่าตัวเยอะแยะ แต่คนที่เป็นดาราดังๆหล่อสวยทั้งนั้นเนี่ยที่เป็นผู้นักแสดงนำอ่ะ แน่นอนก็มีบางคนที่ไม่ได้หล่ออาจารย์ลองดูคนนั้นสิ คือไม่ใช่ส่วนใหญ่ไง อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนไงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย รูปลักษณ์ก็ส่งผลนะ ข้อสี่ครับมาดูความเก่งบ้างเนาะ คนที่เก่งเลขตอนเด็กอะ่ะมักจะได้รับตำแหน่งและเงินเดือนสูงในอีกสามสิบห้าปีต่อมา ไอ้ความเก่งเลขนี่ก็เป็นเป็นเป็นสมองเราเราไม่ได้แบบดีไซน์ได้ผมขอให้ตัวเองเก่งเลข แต่ใครที่มีความเชี่ยวชาญมีความเก่งเรื่องนี้ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็สูงกว่าแต่นี่ก็คืออาจจะเป็นงานวิจัยเก่ามาแล้วก็ได้นะครับตอนนี้อาจจะเป็นคนเก่ง เอ ไอ คนเก่งอะไร เปลี่ยนไปก็ได้นะแต่เรื่องพวกนี้ก็เป็นโชคอย่างหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งเดือนเกิดนะฟังข้อห้านะครับ คนที่เกิดเดือนมีนาหรือเมษาในประเทศจีนนะ จะกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงมากกว่าคนที่เกิดในเดือนมิถุนาหรือกรกฎา อันนี้มันเกี่ยวข้องอะไรมันฟลุกหรือเปล่า เขาก็ค้นพบครับว่า มันมันเป็นเรื่องของการเปิดเทอมปิดเทอมที่ประเทศจีนอ่ะเอาเอาตรงๆผมก็จำไม่ได้แน่ชัดแหละว่าเขาเปิดเทอมปิดเทอมยังไงแต่ว่าประมาณว่าคุณเกิดช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณได้เรียนก่อนเขาคุณมีอายุมากกว่ามีความมั่นใจมากกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วพอคุณเริ่มต้นจากการที่คุณได้เรียนได้ได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในระยะเวลาต่อมาได้ง่ายกว่าคนที่เริ่มต้นแบบด้อยกว่าคนอื่นแล้วก็หมดพลังหมดแรงรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเดือนเกิดส่งผลเฉยเลยนะครับ จริงๆหน้ามันทำในประเทศไทยเหมือนกันเนาะไม่ไม่แน่ใจมีใครทำหรือเปล่า อ่ะ ถ้าใครยังไม่เชื่อว่าโชคมีผลนะข้อหกครับ คนที่มีชื่ออ่านง่ายเนี่ยจะได้รับความชื่นชอบมากกว่าคนที่มีชื่ออ่านยาก พบเวลาชื่ออ่านง่ายทำไม คนจำได้ครับอ๋อคนนี้เหรอชื่อนี้อ่าคนจำได้แต่พอชื่ออ่านแบบแค่สะกดยังสะกดไม่ถูกจำก็ไม่ได้หรือบางทีอยากจะเรียกก็โอ้ยเรียกไม่ถูกเว้ย นึกนึกไม่ออกอ่ะ อันนี้ก็เป็นโชคนะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้กึ่งโชคอ่ะจริงๆอันนี้ก็เป็นบทเรียนอันนึงด้วยแหละแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวความสามารถเลยเห็นไหมชื่ออ่านง่ายชื่ออ่านยากเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่ามันมีผลไง แต่ว่าผมผมเพิ่มให้ด้วยคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อลูกก็ลองดูตรงนี้ด้วยนะครับอย่าไปตั้งแบบ อ่านตัวเองยังอ่านยังอ่านแทบไม่ออกเลยเนี่ย <laughs> คนอื่นอ่านไม่ได้เลยเนี่ยก็ก็จะทำให้โอกาสที่คนจะรู้จักชื่นชอบอาจจะน้อยหน่อยนะครับ พูดมาทั้งหมดแปลว่าอ๋อ ถ้างั้นชีวิตนี้โชคล้วนๆ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าไม่ใช่โชคล้วนๆนะ มันต้องมีส่วนที่เกี่ยวข้องมาดูข้อเจ็ดซึ่งเป็นหลักของหนังสือเล่มนี้เลยฮะ อยากมีโชคใช่ไหม โชคดีเท่ากับ เปิดวงเล็บนะ การลงมือทำคูณความหลากหลาย บวกการรับรู้ปิดวงเล็บทั้งหมดคูณด้วยการฟื้นตัว ลงมือทำคือคนโชคดีต้องลงมือทำนะครับ ไม่ทำไม่โชคดีนะครับ อาจารย์นพดลโชคดีจังเลยทำพอดแคสต์ให้มีคนฟังอย่างแรกผมต้องทำไม ลงมือทำครับ คูณความหลากหลายอ่าผมอธิบายซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีหลังๆจากนี้จะเจาะลึกไปเรื่อยๆนะ เขาจะไม่ได้ทำอย่างเดียวตั้งแต่แรกครับ คนที่โชคดีนะเขาจะทำหลากหลายเรื่องครับ ก่อนที่ผมจะทำพอดแคสต์แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าผมทำพอดแคสต์ได้ดีที่สุดในประเทศไทยนะแต่แค่ยกตัวอย่างผมเปิดเพจ โหอาจารย์ก็เปิดเพจอาจารย์ก็มีคนตามเป็นแสนอ่ะผมจะเล่าให้ฟังผมมีเป็นเกือบสิบเพจครับ ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อย work ด้วยแต่ว่าผมลงมือทำแล้วผมทำหลากหลายจนกระทั่งผมโฟกัสได้ว่าเออทางเนี้ยใช่ บวกการรับรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะเจาะลงไปนะครับแล้วก็ทั้งหมดมันทำแล้วล้มเหลวมันต้องมีการฟื้นตัวนะครับอ่ะมาถึงข้อแปดเจาะไปทีละอันไปเรื่อยๆนะฮะ ข้อแปดเนี่ยผมเขียนไว้บอกว่าอยากโชคดีเนี่ยเราต้องฝึกฝนปัจจัยที่ทำที่เราทำได้ไม่ค่อยดีมากกว่าการเสริมเรื่องที่ทำได้ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีก แปลว่าสมมุติว่าเราเราทำเรื่อง เราเรา เราทำหลากหลายแต่เรา ทำแป๊บเดียวเราล้มเลิกเนี่ย ไม่ต้องไปเพิ่มความหลากหลาย ให้เพิ่มการฟื้นตัวเพราะว่าฟื้นตัวก็คือคุณทำแล้วคุณต้องเข้มแข็งคุณต้องล้มเหลวแล้วคุณต้องเริ่มใหม่สู้ต่ออะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่า คุณทำเฉพาะหลากหลายอย่างเดียวแล้วอันอื่นคุณทำได้ไม่ดีแล้วคุณเลิกทำอย่างเงี้ย หรือคุณเป็นคนที่ลงมือทำแต่คุณทำอย่างเดียวตั้งแต่แรกแล้วคุณไม่ทำหลากหลายเลยเนี่ยการลงมือทำเพิ่มขึ้นไม่ได้ช่วยไงคุณต้องไปเพิ่มความหลากหลายเพิ่มขึ้นอย่างสมการเมื่อกี้นะครับ ข้อเก้าครับข้อนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมผมว้าวนะผมรู้สึกว่าแบบเออเราไม่ได้คิดในมุมนี้ ก็บอกว่าถ้าโอกาสที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือทำร้อยครั้งถูกครั้งเดียวเนี่ย เขาพบว่าถ้าเราทำเรื่องนั้นเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครั้งโอกาสที่เราจะทำสิ่งนั้นสำเร็จจะสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทันที เฮ้ยอาจารย์มั่วเปล่าไม่นะ ผมผมยกตัวอย่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะนึกภาพไม่ออก ถ้าสมมุติว่าคุณทำ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรครับทำครั้งแรกโอกาสล้มเหลว เก้าสิบ คุณทำสองครั้งเนี่ยโอกาสจะล้มสองครั้งเป็นเท่าไหร่ เก้าสิบคูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นไหมว่าโอกาสที่จะล้มเหลวติดกันสองครั้งมันลดลงแล้วนะ ครั้งแรกเนี่ยเก้าสิบเลยโอกาสจะล้มเหลวแต่คุณทำสองครั้งจะกลายเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำต่อโอกาสที่จะล้มเหลวติดกันสามครั้งมันจะน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วมันจะน้อยไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครั้งเนี่ย โอกาสที่คุณจะล้มเหลวติดกัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครั้งคือ น้อยมาก ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก ให้บทเรียนอะไรครับ บทเรียนคือถ้าคุณมีพลังที่จะฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็ทำ ไม่ได้ทำสิ่งเดิมๆนะครับ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจริงๆมันไม่ต้องถึงสี่ร้อยกว่าครั้งหรอกผมเชื่อว่าคุณจะเจอความสำเร็จก่อนหน้านั้นด้วย ข้อสิบครับ การมุ่งให้เด็กทำอะไรเรื่องเดียวให้ประสบความสำเร็จสุดๆนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เมื่อกี้สมการมีคำว่าความหลากหลายอยู่จำได้ไหมครับ คุณมาถึงปุ๊บคุณจับลูก ตีแบดอย่างเดียวเลยตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ไม่ให้ทำอย่างอื่นเลยแล้วก็หวังว่าเขาจะได้เหรียญทองโอลิมปิกมีนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าลูกเราถนัดเรื่องนี้จริงไหม เราแค่จับให้เขาทำบางคนบอกอาจารย์อาจารย์ไม่รู้จักไทเกอร์วูดเหรอ ไทเกอร์วูดเป็นนักกอล์ฟระดับโลกพ่อเขาให้ตีกอล์ฟตั้งแต่สามขวบ แล้วเป็นยังไงตอนนี้เขาเป็นนักกอล์ฟระดับโลกใช่แต่ไทเกอร์วูดนะคือ exception exception มันคือข้อยกเว้น ผมเชื่อว่ามีเด็กจับไม้กอล์ฟตั้งแต่สามขวบไม่ใช่คนเดียวในโลกครับไม่ใช่ไทเกอร์วูดคนเดียวครับมีอีกเพียบ แต่ไม่ไม่ได้ดังแต่ไทเกอร์วูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จได้ง่ายกว่าคือให้ลูกเราลองทำอะไรที่หลากหลายดูครับแล้วเขาเจอเรื่องที่ใช่นะเขาจะไปทางด้านนั้นได้ได้เร็วกว่า เพราะเราไปเลือกให้เขาเนี่ยบางทีเลือกไม่ถูกด้วย มาต่อข้อสิบเอ็ดครับ ก็คล้ายๆที่พูดเมื่อกี้เลยคือเราควรเริ่มทำอะไรที่หลากหลายก่อนครับ เพื่อไม่ทำให้เรา burnout ถ้าถ้าไปทำอะไรเฉพาะเรื่องเดียวแล้วมันไม่ชอบด้วย burnout เลยแล้วไม่อยากทำต่อด้วย แล้วก็ทำให้เรารู้จักพรสวรรค์ของเราบางอย่างทำแล้วมันฝืนไม่ใช่บางอย่างทำแล้วมันสนุกใช่เป็นพรสวรรค์ของเรา ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นเลิศทั้งหมดก็ยังทำให้เรามีทักษะติดตัวหลายอย่างครับ เล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้พูดภาษาต่างประเทศได้ คือแต่ผมไม่ได้เน้นว่าต้องทำเป็นร้อยเรื่องเนาะคือก็อย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับแต่ทำหลากหลายไว้ก่อนโดยเฉพาะตอนเด็กๆเนี่ยเริ่มเถอะ สิบสอง ครับ หัดสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสิ่งนี้อาจจะทำให้เราสร้างสิ่งใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จอย่างมากก็ได้ ในสมการข้อนี้มันคือความการรับรู้ คนที่ประสบความสำเร็จจะเป็นคนช่างสังเกตนะครับสังเกตไหม เขามักจะตั้งคำถามในสิ่งที่คนอื่นก็เห็นแต่ไม่ตั้งคำถาม ทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นนะ เอ๊ะทำไมเราไม่เอาอันนี้มาทำใช้กับอันนี้ล่ะ อารมณ์แบบนี้ครับจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมผมก็ยอมรับนะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตั้งสังเกตอะไรมากมายแต่พออ่านหนังสือก็เริ่มรู้สึกว่าเออจริงว่ะ เดี๋ยวนี้เวลาไปดูอะไรเนี่ยลองลองตั้งคำถามดู ถ้าถ้าเป็นแบบนี้จะได้ไหมถ้าเป็นแบบนั้นจะได้ไหม ข้อสิบสามนะครับ คนที่ไม่เคยล้มเหลวคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยเพราะนั้นการลงมือทำเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วแล้วคุณล้มไหมล้มแน่นอนครับ เพราะส่วนใหญ่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆไง ถ้าง่ายเราก็มักจะไม่เรียกว่าสำเร็จอ่ะ กินกาแฟได้หนึ่งแก้วถือว่าเป็นความสำเร็จไหม มันก็ไม่เนาะ ก็ก็สำเร็จแหละจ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 ะเรียกว่าสำเร็จแบบคุณก็คุณไม่ต้องการความสำเร็จแบบนั้นใช่ป่ะคุณอยากรวยเป็นพันล้านเงี้ยคุณคิดว่าง่ายไหมล่ะ ก็ไม่ง่ายถูกไหม แต่ยากที่สุดคือเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเริ่มเดี๋ยวมันจะพังพังอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ work ไม่ work อยู่แล้วแต่เราจะได้เรียนรู้แล้วก้าวเข้าไปสู่ใกล้ความสำเร็จมากขึ้นครับ ข้อสิบสี่ครับ สิ่งที่คนอัจฉริยะมีเหมือนกันคือเป็นคนที่เปิดรับ ประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ อัจฉริยะไม่ใช่มาถึงปุ๊บเก่ง คือใช่แหละเขามีสมองบางอย่างเก่งตั้งแต่เกิดจริงแต่ว่า เขาเป็นคนเปิดรับสิ่งใหม่ฮะ ถามว่าทำไมแล้วสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันด้วยนะครับเพราะว่าโลกเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ คุณสิ่งที่คุณรู้ในปีนี้ในปีหน้าอาจจะล้าสมัยแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆครับแล้วมันก็ทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับต่อยอดกันได้อีกเยอะแยะนะครับ สิบห้าครับ ลองทำอะไรแปลกใหม่ดูบ้างครับเราจะได้เจอโอกาสใหม่ๆที่อาจคิดไม่ถึงข้อนี้ก็เป็นข้อเตือนใจผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เดิมๆขับรถก็ไปเส้นทางเดิมๆอันที่ชัดมากนะคืออาหารที่กิน ผมก็จะกินอาหารเดิมร้านเดิมหนักกว่าร้านเดิมคือเมนูเดิมผมเป็นคนแบบนั้นนะผมแล้วผมผมบางคนบอกอาจารย์ไม่เบื่อไม่นะ ผมกินได้เป็นแบบเป็นหลายเดือนติดกันได้เลยนะถ้าถ้าถ้าจำเป็นอ่ะ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะแต่เพลินเมืองไทยก็เป็นเมืองที่โชคดีมันมีทางเลือกเยอะ ก็ ก็มีโอกาสเปลี่ยนได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนอยู่ต่างประเทศอะผมจำได้ จริงๆต่างประเทศก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยอะผมทำอาหารกินเองผมก็ทำเมนูเดิมอะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ ทำอะไรแปลกใหม่ดูบ้างตอนนี้ก็เตือนตัวเองให้ทำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ข้อ สิบหก นะครับ ความโชคดีเหนือความคาดหมายมักจะมาจากคนอื่นครับ อยู่อยู่ดีๆ ซื้อลอตเตอรี่รวยเองน้อยฮะส่วนใหญ่มาจากคนที่เรารู้จัก แล้วบางทีก็ไม่ใช่คนที่เราคิดว่า จะจะนำโชคดีมาให้เราด้วยนะ แต่เราไม่ได้แบบ จะเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้คาดหวังเราเจอใครจะต้องคนนี้จะให้อะไรเราไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ว่าเราทำดีกับทุกคนนะ มันเหมือนกับการปลูกพืช แต่ไม่ได้หวังผลนะคือเราแค่ทำดีเราก็จบแล้วอะแต่เชื่อไหมบางทีมันก็คนนั้นก็ ให้โอกาสเราคนนี้ก็ติดต่อเราโดยที่เราก็ไม่ได้คาดหมายเลยมาจากคนอื่นทั้งนั้นเลยนะครับ สิบเจ็ด นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีเครือข่ายที่หลากหลายครับ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นระดับผิวเผินก็ตาม รู้จักคนเยอะเนี่ยส่งผลนะครับ มีเครือข่ายที่หลากหลายเนี่ยส่งผลนะครับ ไม่จำเป็นต้องสนิทกับทุกคนนะ เราไม่สามารถมีเพื่อนสนิทได้ สองพัน คนเลยนะไม่ต้องครับ รู้จักกันเออคนนี้ทำงานที่นี่เออทักทายกันดีต่อกัน แล้วบางทีเนี่ยเขาก็จะแบบเขาเรียกว่า loose tie อะ tie ที่แปลว่า เชื่อมความสัมพันธ์ที่มันเป็น relationship อะนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนสนิท ถามว่าทำไมอ่ะขยายความหน่อย คือเพื่อนสนิทเนี่ยทำไมเขาไม่นำโชคมาสู่เรา เพราะว่า โอกาสที่เขารู้ว่าเราก็รู้อยู่แล้วครับ เพราะเรามีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่คนที่สนิทน้อยหน่อยเป็นแค่คนรู้จักเนี่ย โอกาสที่เขารู้ว่าเราไม่มักจะไม่ค่อยรู้หรอก เพราะเขาอยู่คนละวงกัน นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ มีเครือข่ายที่หลากหลายจะดีนะ ผมถึงพูดนะ เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยพูดสักนิดนึง ผมถึงพยายามจะทำเครือข่ายนักศึกษา เอ็ม บี เอ รุ่นพี่รุ่นน้องให้มาเจอกันเนี่ย เพราะว่านี่คือเครือข่ายที่หลากหลายที่ทรงพลังมากนะครับ สิบแปด นะครับ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่หลายครั้งเกิดจากการกระทำที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ในตอนแรก ไม่รู้จะทำไปทำไม แต่ทำไปทำมาไปเจออะไรที่แบบเจ๋งอย่างที่เราคิดไม่ถึงเลย หลายครั้ง บางทีเราอาจจะต้องยอมนะ ลองทำดูไม่เป็นไรทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเจออะไรเจ๋งๆเอง แล้วถ้าไม่เจออาจารย์ไม่เจอก็เลิกไง ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ แต่แต่ทดลองดูแล้วหรือยังนะครับ สิบเก้า นะครับ เราต้องรักษาความอยากรู้อยากเห็นให้เหมือนกับตอนเราเป็นเด็ก โหจำเราเป็นเด็กได้ไหมอ่ะถ้าใครจำตัวเองเป็นเด็กไม่ได้เพราะอายุประมาณผมเนี่ยจำลูกเราตอนเด็กได้ไหมอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะจะจะได้พอจำได้หน่อย ถามเยอะมากแล้วคำถามที่ฮิตที่สุดคือคำถามว่าทำไม ทำไมต้องไป ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมไม่ว่าเราจะตอบอะไรก็ตามเด็กจะถามทำไมเสมอเลย ยกเว้นว่าคุณไปปิดกั้นเขาไปดุเขาว่าห้ามถามอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ถามซึ่งไม่ดีนะครับ ปล่อยเขาถามเถอะคุณตอบไปเถอะบางคนก็ตอบจนเบื่อแต่ตอบไปเถอะ ดีต่อดีต่อเด็ก พอเราโตขึ้นน่ะเราจะไม่ค่อยถามคำพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามครับถามบ่อยๆ ถามคนอื่นไม่ได้ก็ถามตัวเองนี่แหละ ทำไมต้องทำทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมต้องเป็นแบบนี้ อีกสักข้อนะครับ ข้อ ยี่สิบ ครับ เราต้องสังเกตโอกาสดีๆที่อยู่รอบตัวเรา มีคำกล่าวนะว่าจริงๆโอกาสเนี่ยมันมันมันมีอยู่ในอากาศนี่แหละ แต่คุณมองไม่เห็นมันน่ะ แล้วคุณก็จะมารู้งี้ตอนหลังจากที่คนอื่นเขาเอาไปทำแล้วบอกโอ้นี่คิดเหมือนฉันเลย หรือว่าบางทีก็ไม่ได้คิดเลยว่าโอ้โหมันทำแบบนี้ได้ทำไมเราคิดไม่ออกว่าถ้าเกิดเราคิดออกเรารวยไปแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดซะตอนนี้ครับมันก็ยังมีอยู่ตอนนี้ ตอนที่ท่านฟังผมอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสหลายอย่างอยู่รอบตัวท่านนะ หยุดนิ่งๆคิด มันสังเกต มันตั้งคำถามแล้วโชคจะมาเอง ยังไม่จบนะครับ เป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวต่อนะครับ สมการความโชคดีนะครับ เขียนโดยคุณซูซิกิยูนะ ก็เป็นหนังสือที่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไป ลองไปหาอ่านกันดูได้สำหรับคนที่สนใจนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.